ครับสวัสดีพี่น้องปอป่ายทุกผู้ทุกคนนะครับมาพบกับโกวิสารในช่วงเช้ามือวันจันทร์ที่ห้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับช่วงที่ผ่านมานะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็จะมีฝนตกต่อเนื่องนะครับประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับในมื้อนี้บ้านเฮาก็ยังมีฝนตกได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับในช่วงมื้อวันที่แปดแล้วก็มื้อวันที่เก้านะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมบ้านเฮาจะมีกำลังอ่อนลงบ้านเฮาก็จะมีฝนน้อยลงตามในช่วงมื้อวันที่แปดถึงวันที่เก้านะครับถัดจากนั้นมื้อวันที่สิบนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแห้งขึ้นเหตุบ้านเฮาก็จะมีฝนหลายขึ้นในมื้อวันที่สิบเป็นต้นไปนะครับจากในพ่อแม่พี่น้องก็เตรียมตัวไว้นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างก็มีฝนตกอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันได้ สองจุดห้า มิลลิเมตรนะครับอุบลราชธานี หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็ทางจังหวัด นครราชสีมานะครับ ศูนย์จุดหก มิลลิเมตรนะครับสำหรับวันนี้ตัวการที่ให้เกิดลักษณะอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างวันหน้าวันเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็ยังคงปกคลุมที่ทะเลอันดามันประเทศไทยและก็อ่าวไทยและก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนามให้ในบ้านเฮาในมื้อนี้ก็จะมีโอกาสเกิดฝนประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนหลายก็จะตกทาง ตะวันตกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮานะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมในเวลานี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างก็มีเมฆเกือบเต็มท้องฟ้าอยู่นะครับแต่เมฆก็จะน้อยกว่า สองสาม มื้อที่ผ่านมาแต่ก็ถือว่าเมฆบ้านเราก็ยังหลายอยู่ได้อยู่นะครับ สำหรับวันนี้โอกาสเกิดฝนจะมีได้ทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮานะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักส่วนล่างก็ทางจังหวัดนครราชสีมาและก็ทางตอนล่างของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับมีโอกาสเกิดฝนตกหนักได้ในมื้อนี้นะครับ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหน้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็จะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับและก็มีโอกาสเกิดฝนตกหนักได้ในได้ในบางบางบอนครับฝนตกหนักก็จะมีโอกาสทางจังหวัดนครราชสีมานะครับลมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ ต่ำสุดนะครับ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ ในมื้อนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และก็มีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ส่วนหลายก็จะอยู่ทางจังหวัดนครราชสีมานะครับในมื้อวันที่แปดวันที่เก้านะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังอ่อนลงบ้านเฮาก็จะมีฝนน้อยลงตามนะครับถัดจากนั้นมื้อวันที่สิบนะครับฝนบ้านเราจะหลายขึ้นนะครับเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นจึงได้พ่อแม่พี่น้องในช่วงนี้ก็เตรียมตัวไว้นะครับขอฝากพ่อแม่พี่น้องในช่วงนี้สอยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้แน่นะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องจะได้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดได้ทุกมื้อสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าจุดที่มีเฮงสบายดีทุกคนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน